สวัสดีครับมื้อนี้ จะพามาผัดกะเพรารวมครับนี่ครับมีหมูแดงที่เฮ็ดเองครับจะผัดกะเพราหมูแดง กระต้มเครื่องในงัวครับผม ก็มีไส้กรอก ผักกระรวมครับ ผักก็มีบัก เขือบักถั่วหน่อไม้ครับผม มาเบิ่งกะเพรารวม สูตรมั่วๆ Luk Esan ครับ พริกกระเทียมลงไปครับผม ครับเริ่มจาก ใส่กรอกลงไปครับใส่กรอกเนื้อ ตอน ใส่กรอกเนื้อเจ้านี่มีแต่มันครับไม่ค่อยมีเนื้อ ครับใส่กรอกอีสาน ผัดกะเพรา ผัดใส่กรอกครับเพราะใส่กรอกมันยังบ่สุก ตัวอื่นสุกหมดแล้ว พอใส่กรอกสุก จะต้มเครื่องในลงไปครับ แล้วก็หมูแดง เขารวมผม ใส่บักเขือเขือเปราะ หน่อไม้ ถั่วครับ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ไร่ครับผม กรอบ ธรรมดามีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปลงไปก็ได้ครับผม แล้วเราไม่มีครับ เราสูตรผมอยากผัดมักแบบแห้งๆครับ อีสานมักแบบแห้งๆแล้วปรุงรสครับอาทิตย์นี้ มาแล้วครับซอสหอย ซอสปรุงรส ใส่สูตรน้ำเพิ่มครับ น้ำเพิ่มใส่น้ำปลาน้ำแซ่บครับ ผัดกะเพราใส่น้ำปลาดิแซ่บดีครับ ชูรสลงไปครับผม พริกไทยลงไปครับผม ซีอิ๊วดำครับผม นี่ครับ ที่เด็ดผัดกะเพราใส่น้ำปลาน้ำครับแซ่บ ครับว่าใส่หลาย สีแนวใส่หลายผมมันหวานน้ำตาล โอเคครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ครับ เข้ารวม รวมทั้งผัก เครื่องในก็มีปอด มีผ้าขี้ริ้วมีคันแทนาครับ แล้วก็มีปากหนาม สีเข้มข้นนะครับผม เข้าไปใส่ใบกะเพราลงไปเสร็จเรียบร้อยครับข้าวบานๆน้ำหอม หมูแดงพร้อมครับโอ้หมูแดงหอม หอมพวกเรากินน้ำมันงาออกมาแล้วครับหมูแดงผม เดี๋ยวไปราดเขาครับกับไข่ดาวหนึ่งฟอง ครับใส่กรอกอีสานพร้อม โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยแต่ก็ราดกันของครับ แซ่บป่ะแม่
จ้ะ
แม่ชิมแล้วครับแม่ว่าแซ่บ กะเพรารวม ครับหน้าตาจานอันนี้ ไว้กินโชว์ครับ แล้วแม่ตักเอาอยากได้ยัง ครับผม ไข่ดาวหนึ่งฟอง
จำอยู่ในตู้
มาครับทิน เด้อครับทิน
ในตู้
กะเพรารวม
ในตู้ทางหน้าต่างเข้าประตู
ครับคำใหญ่ๆเลยชิมรสชาติมันก่อนครับ กลมกล่อมเข้ากันครับ ต้มได้ดึงแห้งแซ่บ ต้มเครื่องในนุ่มๆไปเลยเป็นเนื้อเปื่อยไปเลย เผาหอน ยอด ใส่กรอกเป็นแท่นหมูสับ แซ่บมากครับ นี่หมูแดงความหอมๆ อุ้ย แบบว่าแซ่บมากเลยแบบว่า ใส่น้ำปลาน้ำจังหน่อยครับผัดกะเพรา จะหอมกลมกล่อม เราแม่ให้ยังกินแม่ กินปลาทูเค็ม
อืมดูซึม
ต้ม ปลาทูเค็มกับต้มน้ำใหม่ครับเราแม่
แล้วก่อนเลย
หืม
พอไปงานศพเนี่ยมันเลยไม่กิน เดี๋ยวตัว
นี่ก้อยเนื้อ นี่ก้อยความครับ
ก้อยกุ้ง
ครับ มีทุเรียน ครึ่งลูก เหลืออยู่คู่หนึ่ง แม่เรียกกินแต่หมูแดงครับหมูแดงเฮ็ดเองเล่นแม่ แต่ว่า เอาพริกน้ำปลาไว้แม่ให้พอดีแล้ว เพิ่มพริกเผ็ดๆบ่
บัวเผ็ด
ครับ แซ่บมาก อุ้ย ต้มเครื่องใน กะเพราเนื้อเปื่อยสบายสบายเลยครับ ผักที่ใส่ลงเขามาเข้ากันเบิด เกลือเปาะ ตัวฝักยาว แล้วก็หน่อไม้ต้ม นะครับหน่อไม้ไร อ่อนๆหวานๆ แซ่บเข้ากัน กับบักแตง หมูแดงผัดกะเพราแซ่บมาก ถ้าพริกน้ำปลาผมเอามาเฮ็ดเป็นพริกบ้านๆ ขี้หนูบ้านๆครับ แซ่บ เปรี้ยวเผ็ดจนขึ้นหู นี่ปลาหมึกอยู่ตอนมันแข็งหมดครับขี้ขานร้อนมันละลาย เลยรวมกันแค่นี้เพราะว่ามันกับหมึกใส่อีกแห้งจะแซ่บ ให้มากินได้ผัดกะเพรา พอดีมีหมูแดงแล้วอยากผัดกะเพราลองเบิ่งครับแซ่บไปเลย ต้มเนื้อจะถึงนี่ครับ เอามาผัดกะเพราซื่อๆนี่ก็แซ่บสุดยอดนะครับ กับไข่ดาวน้ำ แซ่บมากครับผม สุดยอด เขาว่าเป็นหมอครับคุณ ใส่พวกซอสปรุงรสลงรสน้อยๆลงครับซอสหอย แล้วก็เพิ่มน้ำปลาเข้าไปแทน แซ่บมากเลยมีกลิ่นน้ำปลายำผัด สุดยอดครับ เห็นน้ำเพิ่มผัดหวานใส่น้ำปลาครับ แต่ก็แล้วแต่คนมัก บ่ใส่น้ำปลาก็แซ่บคือกันครับ แต่ใส่ลองเบิ่งครับ สิหอมขึ้นอีก ข้างใน ไข่ดาว มาเลยครับ สุดยอดแซ่บมาก ที่ลองแต่หมูแดงนะครับ ใบกะเพราก็หอมหินหินดีใบกะเพราบ่หอมบ่แซ่บครับผัดกะเพรา แม่มักแต่หมูแดง มันไว้พอครับ พอแล้ว พอกินตลาด ไส้กรอกอีสานนี่ทั้งตัวสู้ลงเลย หอม กลมกล่อม อืม ผัดขี้ริ้วครับ สุดยอดเลย ต้มเปื่อยๆมาก พริกลงไปอีก สุดยอด หอมเนื้อ เมนูนี่สู้ของเราเพิ่มได้สบายเลย ชอบมาก แม่ขอประจานหนึ่งไว้แม่เลย แซ่บมากครับผม สุดยอด ปิดท้ายด้วยทุเรียนน้ำหอมครับ หยอดน้ำลายก่อน ก็แพงครับพันร้อยยี่สิบบาทมื้อนี้ พอมันเนื้อมันลงโตพอดีแซ่บมาก มันมีสองคู่ไงแต่มีคู่หน่อยคู่หนึ่ง สุดยอด แซ่บมากครับผม หวานผมกลมไปเบิด จานนี้มันมีรสชาติปานใดครับ แซ่บมากทุเรียน แล้วอยากกับบ่มักกับทุเรียนก็กินได้เลย ตอนเล็กหน่อย ตัวหมื่นเฮ้ย ถ้าสะอ่อนเขาจะเอาหมองสวนเขาจะมีครับ แบบปลูกไว้ก็ยัง สวนหลังบ้านครับมันใหญ่ขึ้นเป็นต้นสูง โดนเต็มดินอยู่ บางทีก็ไปเก็บมาไว้ก็ยังเขาหอยกล้วยหอยทุเรียนหอยหยังไว้เป็นผลไม้ประจำ ครอบครัวเลยก็จะปลูกได้หลายทั้งมังคุดทั้งเงาะ ส่วนมากเป็นแถวภาคใต้ครับสุดยอด แต่มีสวนแบบนี้ครับเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวปลูกครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ